สวัสดีรายการ Mr. Boss TV นะครับ อยู่กับ Mr. Boss นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการโหลด MINECRAFT นะครับ ขั้นแรกก็รออินเทอร์เน็ตผมแป๊บหนึ่งครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว เอาเชี่ยอะไรมึงเนี่ยฮะ บ้าปะเนี่ย 4share นะครับ เข้าไปที่ 4share แล้วคุณก็ล็อกอินรหัสคุณให้เรียบร้อยให้ทุกอย่าง <coughs> ไม่เป็นไรครับ ต่อได้ครับ แล้วก็ให้ท่าน เขียน ชื่อไหมครับ เดี๋ยวมันยังไม่รีโหลดขึ้นเดี๋ยว FINECRAFT นะครับ ไม่ก็คุณก็ทำตามผมก็ได้นะครับ มาที่โมโบครับ ไม่ก็เดี๋ยวผมทำให้ดู ของผมเซฟไว้อยู่แล้วนะครับโมโบตัวนี้นะครับ จำชื่อไว้ด้วยนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับโมโบเกนี่หรือเปล่า 2.2.22.apk นะครับ ให้ท่านจำไว้ถ้าท่านอยากเล่นนะครับ แล้วก็มันมีระบบใหม่ขึ้นมานะครับ สามารถเอารหัสเซิร์ฟนี่ แปลนั้นได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกแบบว่าเล่นเซิร์ฟกับเพื่อนได้โดยใช้อินเทอร์เน็ตบ้านเราแล้วก็บ้านเพื่อนนะครับ เช่นเพื่อนเล่นอยู่บ้านเพื่อนเราเล่นอยู่บ้านเราไม่เหมือนของภาคก่อนนะครับ ภาคก่อนนี่ต้องเล่นเน็ตเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นวิเศษอย่างหนึ่งของผมโหลดมาแล้วแต่ผมมาสอนไว้เฉยๆนะครับ ถ้าอยากได้เกมเลยคอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวให้ผมได้คอมกลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ cast Resident Evil ด้วย
What would you like to do?
รับรองครับได้เห็นแน่นอนครับ พอดีคอมเสียครับ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่รอดูคลิปอยู่นะครับ แต่ว่าอัพคลิปโทรศัพท์ก็คงไม่น่าเบื่อสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องนี้ด้วยนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ถ้าบ้านใครอัพโหลดเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่บ้านผมใช้เน็ตแคทนะครับ มันก็เลยต้องช้า ไม่เป็นไรหรอกช้าแม่งก็ถึงว่ากูได้เล่นก็พอใจแล้วครับ เน็ตแคทเขาบอกว่าดีนะครับ แต่ก็ดีอยู่ครับ ข้อเสียนี่คือมันไม่มีข้อเสียเลย ครับ ติดตั้งโมโบไปครับ โมโบเกนี่ โมโบกินนี่ เกนี่หรือเปล่า เกนี่หรือเปล่า โอ้อ่านไม่ออกเชีย ติดตั้งนะจริงๆเลยโอเคครับหน้า ถ้าเดี๋ยวผมไปใช้โปรแกรมนี้ก่อนแป๊บนึง ขออภัยนะครับ มันกำลังตรวจสอบเครื่องว่าเกม กระตุกไหมเครื่องเล่นเกมกระตุกไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาล้างขยะออกด้วย นี่ ไฟเกมเยอะเลย 10.4 GB รอรีวิวแป๊บนึงครับเสร็จแล้ว ก็กดออก ครับกดฟึบรีออกแล้วก็ให้ท่านเข้ามาที่โมโบ นะครับโมโบเกเนจีอะไรสักอย่าง เพลิดเพลินไปกับชีวิตที่สะดวกและ ที่สะดวกมากขึ้นเฮ้ย มันเยี่ยมยอดจริงเลยจอน ก็ให้ท่านเขียนคำว่า Minecraft แป๊บหนึ่งเที่ยครั้ง ECRAFT รอเลยครับ นี่ครับ ก็ให้ท่านกดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดปุ๊บใครก็ต้องดาวน์โหลดเป็นแล้วนะติดตั้งแล้วก็แป๊บเดียวครับ แล้วก็ได้มาปุ๊บก็จะเข้ามาเกมเลย นะครับเกมก็มีลูกเล่นมากมายครับ ลูกเล่นคือเปลี่ยนตัวได้นะครับ นี่เช่นแกลเลอรี่ มันให้ทำอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเราเอาหน้ารูปหน้าผมสิมันก็จะเขียนว่า test drop skill อะไรไม่รู้ เช่นผมเล่นตัวผู้ชายก็จะได้ตัวผู้ชายถ้าเล่นตัวผู้หญิงก็จะได้ตัวผู้หญิงนะครับ มันเป็นโปรแกรมอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับนี่ครับเวลาหาเซิร์ฟครับกดเข้ามาตรงนี้ครับ กด play กด new แล้วก็กดตัวบวกนี่ครับก็ใส่ชื่อเซิร์ฟ แล้วก็ใส่ชื่อ IP เซิร์ฟนะครับแล้วก็กดหาเซิร์ฟไปเลย นะครับก็ มารีวิวเกมกัน โปรแกรมเกมโหลดฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ Mobogenie นี่คือเป็นโปรแกรมที่ผมยกย่องและผมเป็นโปรแกรมที่ผมเพิ่งเจอนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้เล่นทุกเกมที่โหลดมาจากโบโบบางเกมที่เหลือก็ Play Store หมดครับ เช่นฟีฟ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิป โมโบ Minecraft เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ